ตัวนี้จะเป็นตัวกรองฝุ่นแบบหนานะคะ จะมีสีเขียว เขียวแล้วก็ขาวฝั่งนี้นะคะ ซักได้เบามือห้ามขยี้นะ เพราะมันมีลวดด้วย เพื่อปรับตรงจมูกอะค่ะ ให้เข้ากับจมูก เราจะใส่ด้านไหนก็ได้ มีบางคนถกเถียงกันว่าเอาสีเขียวไว้ข้างใน เอาสีขาวไว้ข้างนอก แล้วแต่ค่ะ ไม่ผิดค่ะ อันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เคลือบน้ำยาเหมือนของหมอเนาะ ถ้าของหมอคือจะต้องใส่ให้ถูก จะได้ป้องกันเชื้อโรคได้เยอะ แต่อันนี้คือพี่สโนคิดว่าตรงนี้ข้างในมันนุ่ม แล้วก็ลวดมันควรจะต้องอยู่ข้างใน เอาไว้ข้างนอกแล้วมันจะไม่มีความสวยงาม นึกออกไหม เขาก็เลย อย่างการตัดเย็บ ช่างตัดเย็บอะ ถ้าเป็นอะไรที่มาอย่างเงี้ย เขาจะเอาไว้ข้างใน นึกออกไหมคะ แล้วอันนี้เอาไว้ข้างนอกเพื่อความสวยงามและเพื่อความเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะกรองฝุ่นหยาบก่อน แล้วก็เข้าไปฝุ่นหยาบ แล้วฝุ่นละเอียดกรองไปเรื่อยๆอะค่ะ นี่ตัวนี้จะเอาเข้าข้างใน แล้วเวลาซักนะ ซักแบบเบาๆมือ เอาแบบ เอาน้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าเด็ก หรือยาสระผมของเด็กอะค่ะ เทลงไปตรงที่มันสกปรกอะเนาะ เทลงไปแล้วก็เอาค่อยๆเอามือถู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  ค่อยๆถูเบาๆลูบๆไปเบาๆ แล้วก็เอาน้ำราด หรือไม่งั้นก็เอาแกว่ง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 ในกะละมัง ห้ามบีบ ห้ามขยี้ ห้ามทำรุนแรง สะบัดสะบัดแล้วตาก ไม่ต้องตากแดด เพราะว่าตรงยางตรงนี้ค่ะ มันจะมียางตัวนี้ยางยืดไปโดนแดดแล้วมันก็จะทำให้เสียทำให้เสื่อมเนาะ อันนี้สีเขียวเรียกว่าสีเขียว แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไอ้ตรงลวดไว้ข้างในเพื่อความสวยงาม และดูจากการตัดเย็บ ไอ้ตรงเนี้ยจะไว้ข้างนอก เนี่ยเห็นไหม ไว้ข้างนอก แต่ถามว่ามีหลายคนที่ถกเถียงกันว่าอันนั้นเอาไว้ข้างในนี่ไว้ข้างนอก แล้วแต่ตามสะดวกตามสบายค่ะ ตำรวจไม่จับค่ะ จะเอาอะไรไว้ข้างในข้างนอกได้หมด ไม่ผิด เพราะไม่ใช่แบบของหมอ ถ้าของหมอจะต้องใส่ให้ถูกต้อง เพราะว่าตัวเคลือบน้ำยาเคลือบมันจะต้องอยู่ข้างนอก ไม่ใช่อยู่ข้างใน จะต้องใส่ให้ถูกวิธีของหมอ แต่เราไม่พูดถึงเพราะมันหาซื้อไม่ได้ หาซื้อได้ก็แพงมากๆ เพราะฉะนั้นใช้ตัวกรองไปค่ะ 6 ชั้น อันนี้ตัวกรอง 6 ชั้นนะ อันนี้ 5 ชั้น อันนี้ตัวกรอง 5 ชั้น อันนี้ตัวกรอง 6 ชั้น คือกรองอย่างนี้เหมือนกัน แต่เพิ่มผ้ามาอีกชั้นหนึ่งก็เป็น 6 ชั้น โอเคนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แพ็กเกจบางอันก็คือถุงมันขาด ถุงมันหลุด พี่สนุกก็ใส่ถุงใสๆไป แต่งานเหมือนกัน โอเค